มีคนจำนวนมากเสียเงินเป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน เพียงเพราะทำโฆษณา Google Ads โดยใช้ keyword แบบกว้าง ผมยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเราเนี่ยขายรองเท้าสำหรับวิ่ง บางคนที่ไม่เข้าใจการทำ Google Ads เนี่ยมักจะชอบซื้อ keyword กว้างๆ อย่างเช่นคำว่ารองเท้าเฉยๆ รองเท้าเนี่ยไม่ใช่รองเท้าเฉยๆนะรองเท้านะฮะถามว่าทำไมซื้อคำว่ารองเท้า เพราะเขาคิดว่าปริมาณการค้นหามันเยอะ มันน่าจะเข้าถึงคนได้เยอะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คุณจะเจอคนที่หารองเท้าเด็ก รองเท้าผู้หญิง รองเท้าแตะ รองเท้านักเรียน สารพัดรองเท้า รองเท้าลูกเสือ รองเท้าสตั๊ดอะไรทุกอย่างเลยเนี่ย มาหา แล้วก็มาคลิกโฆษณารองเท้าวิ่งของคุณนะครับ ที่เราขาย ซึ่งถามว่าคนกลุ่มนั้นมีโอกาสแค่ไหนจะมาซื้อ ผมบอกได้เลยว่าแทบจะเกือบจะ 0% คงไม่ศูนย์สนิทอะแต่จากประสบการณ์เนี่ยแทบจะเรียกว่าโอกาสที่จะซื้อนี่ต่ำมากๆ เรียกว่าถ้าจะถามโอกาสถึงความเป็นไปได้ที่จะขาดทุนเนี่ยเรียกว่าแทบจะ 100% นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ลองไปรีวิวแคมเปญตัวเองดูว่ามี keyword ที่กว้างๆขนาดนี้อยู่ในแคมเปญคุณหรือเปล่าครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับเพื่อนๆที่ทำธุรกิจรอบตัวคุณ ไม่ต้องเสียเงินค่า Google Ads ไปกับสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ แล้วก็ได้ทำธุรกิจแล้วก็ได้กำไรที่มากขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ